ได้ทีเดียวเลยสามบานนะสีเดียวกัน อ่าสีเดียวกันนะสามบานมาเป็นที่นัดหมายว่าชอบสีอ่าเดียวกัน อันนี้ติดที่ กลางป่า นะหน้าป่าหน้าป่า ใครรู้ว่าหน้าป่าอยู่ ตำบลไหนอยู่จังหวัดไหนบอกมาอันนี้หน้าป่า อ่าดอนหัวล่ออ่า ดอนหัวล่อหน้าป่าส่วนตัวนี้ อ่า หกเมตรสูงสองเมตรยังไม่มีเนื้อคู่ กำลังขาดเนื้อคู่อยู่อ่า กว้างหกเมตรสูงสองเมตรนะส่วนบานนี้ ส่วนบานนี้ก็มี เป็น หกเมตร หกเมตร
สูงสอง
สูงสองเมตรแต่มีช่องประตูเล็ก
มีประตูเล็กอ๋อ
อ่ามีประตูเล็กอ่าเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เหมือนกันสามบานแต่ไม่เหมือนกันสักบานอ่านะครับก็มีผีเสื้อผีเสื้อมีไอ้บานนู้นก็มีผีเสื้ออ่ะมีผีเสื้อหมด อ่าบานนู้นก็นาป่าก็มีผีเสื้อหมดอ่า สีเดียวกัน เหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันติดคนละที่อ่า ใจมันตรงกันแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าเลยชอบนี่ ลายไม้นูนๆเลยนะนูนๆ นูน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 ลายไม้นูนๆอ่าฉีกให้ดูเลยนะครับ มีประตูเล็กมือล้วงมาเจาะเปิดได้อันนี้ไม่ได้เพิ่มตังค์นะเพิ่มอาจจะเพิ่มเฉพาะกรอบอ่า นิดหน่อยได้ประตูเล็กไปนะครับ ชอบบานไหนก็จัดไปนะครับ ชอบต้องรีบจัด อย่าปล่อยให้อย่าอย่าอย่าปล่อยให้ประตูเข็นเข็นเข็นประตูหนักอย่าปล่อยให้ประตูล้มของเฮียจะมีเสารับเสาประคองเสากันล้มให้เรียบร้อยนะโอเคใครสนใจก็ทักมาอย่าอย่าปล่อยให้ล้มทับเข้าโรงพยาบาลก่อนนะโอเคตามนั้นแหละ